แม่เหล็กจับฉากมีขี้เหล็กเศษเหล็กติดอยู่ขนาดนี้มีวิธีเอาออกอย่างไรดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเอาเศษขี้เหล็กนะครับ ติดแม่เหล็กจับฉากนะครับ เอาออกแบบง่ายๆนะครับ ผมก็มีน้องๆทางบ้านนะครับ สอบถามเข้ามาว่า ผมมีวิธีการเอาขี้เหล็กออกจากแม่เหล็กจับฉากตรงนี้อย่างไรนะครับมาครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะครับ ว่าผมเอาออกอย่างไรง่ายมากๆเลยนะครับ แม่เหล็กจับฉากของผมนะครับ ก็จะ ใช้งานบ่อยนะครับ เป็นประจำนะครับ ผมก็จะมี ขี้เหล็กเศษเหล็กนะครับ เอามานะครับ ตามพื้นอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะเอามาดูดเก็บนะครับ ดูดเก็บนะครับ แบบนี้นะครับ ผม อันนี้นะครับเป็นขี้เหล็กทั้งหมดเลยนะครับ เราสามารถนำไปขายได้นะครับ วิธีที่ผมกำจัดนะครับ ผมก็จะใช้แปรงลวดนะครับ ผมหรือว่าแปรงทองเหลืองนะครับ มาทำความสะอาดนะครับ เราก็ใช้แป้งนะครับขูดออกไปเลยครับผม นี่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ สะอาดเอี่ยมเหมือนได้ของใหม่เลยนะครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการทำความสะอาด ขี้เหล็กนะครับ ที่ติดกับแม่เหล็กจับฉากของเรานะครับ ก็ทำความสะอาดแบบง่ายๆนะครับ เอาวิธีนี้ไปทำตามได้เลยนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ